จารึกกระท่อมหยาบ ประพันธ์โดย หลิวอี่ว์ซี สมัยราชวงศ์ถัง แปลโดย ถาวร สิกขโกศล ภูผามิได้อยู่ที่สูง มีเซียนจึงโด่งดัง วารีมิได้อยู่ที่ลึก มีมังกรจึงศักดิ์สิทธิ์ ที่นี่คือกระท่อมหยาบ แต่คุณธรรมค่าขจร คราบตะไคร่ขึ้นจับขั้นบันไดเขียวชอุ่ม สีหญ้าชุ่มฉายผ่านมูลี่ขจีสดใส ผู้สวนเสสนทนาล้วนเหล่าปราชญ์ ผู้ไปมาขาดคนไร้ปัญญา สามารถเล่นพิณเจ็ดสายอันพิสุทธิ์ อ่านคัมภีร์ทองของพุทธแลเต๋า ไม่ระคายโสตเพราะเสียงเครื่องตีเป่าดีดสี ไม่มีความเหนื่อยกายจากหนังสือราชการ กระท่อมหญ้าของขงเบ้งที่หนานหยาง ขนำน้อยของจือหยุนที่ซีสู่ ขงจื้อกล่าวว่าจะมีความหยาบอยู่ที่ใด